ສະບາຍດີ สวัสดีครับผม ມາກິນເຂົ້ານຳກັນພີ່ນ້ອງ. ສະຫວັດດີ FC ໝົດຈຸຄູ່ຈຸຄົນເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ນີ້ ข้าว แล้วก็มื้อนี้ก็กับข้าวคือแกงเอ็นใส่หัวปลีพี่น้อง ມາ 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 ພີ່ນ້ອງ ມາກິນນຳກັນ ກິນນຳບ່າວເສີດ. ເອົາໄວ້ນີ້ຄວ່ຳຢູ່ເນາະ ອຸ້ມເອົາດີກວ່າເນາະ. ມາພີ່ນ້ອງ ມາແຊບໆ ນັ່ງທີ່ເກົ່າທີ່ເດີມ. ບ່ອນເມື່ອກີ້ນີ້ກໍຮ້ອນ ບ່ອນເກົ່າກໍໄດ້ ອັນນີ້ກໍກັບຂ້າງໄປເນາະ ແດດ. ກິນໃຫ້ໄດ້ບັດນີ້ນະ ເວົ້າບໍ່ຫຼາຍດອກ ຢາກເຂົ້າແລ້ວ. ເອັນ ອູ້ ຮ້ອນແຮງເລີຍ. ຍຸງ. ຕິບເຂົ້າໄວ້ນີ້ມັ້ງ. ອີຫຍັງ? ใครเปิดน้ำ ฮะ ปิดน้ำด้วย ຮະ ມາເດີ້ກິນເຂົ້າ ມາເດີ້ກິນເຂົ້ານຳພໍ່. ຮະ ກັບແກງ ແກງໂຕເຈົ້າກິນມື້ເຊົ້ານີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າແຊບ. ສະຫວັດດີກ່ອນ.
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມາພົບກັບຊ່ອງບ່າວເສີດ ແຊນແນວເດີ. ບ່າວເສີດນັ່ງນີ້
ຂໍອະນຸຍາດນັ່ງວ່າ.
ແຊບບໍ່? ນັ່ງໃຫ້ດີ ນັ່ງໃຫ້ດີ. ນີ້ນັ່ງຕັກຄືແຫຼະ ເດ້ ຍົກນັ້ນມາ ລົງນີ້ ວາງລົງນີ້.
ພໍ່ ອັນທີ່ເຈົ້າເຮັດຫົກມັນຢູ່ໃສ? ຕອນທີ່ເຈົ້າເຮັດຕະຫຼົກຕະຫຼົກມັນຢູ່ໃສລະ? ຕອນທີ່ເຈົ້າເຮັດຫົກມັນຢູ່ໃສ? ເຈົ້າກວດມັນແລ້ວບໍ່? พ่อ ไหนที่พวกเราฝังแมวอยู่ไหนอะ
แหม อย่าพูด สวัสดีอีก สวัสดีใหม่ เมื่อกี้ไม่เห็นเลย สวัสดี FC ก่อน สวัสดีป้าลุงก่อนไป
เชิญค่ะ
แม่สวัสดีก่อนไป
ไม่รู้อะ
สวัสดี สวัสดี FC ก่อนไป <laughs> ກິນບໍ່ເຂົ້າ? ກິນບໍ່ເຂົ້າ ກິນບໍ່? ແລ້ວພໍ່ຈົກໃຫ້ມາ ຫຼືພໍ່ປ້ອນມາ. ແຊບໄດ໋ ກິນບໍ່? ໂອ້ ນ້ອງຕຽນຄືຫຼໍ່ແທ້ວະ. ກິນບໍ່ເຂົ້າອະ? ພໍ່ປ້ອນເດີ.
ເອົາແລ້ວ.
ຮ້ອນ ຮ້ອນແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືຊື່ລົມກັນ. ນີ້ອ່ະ ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ການມີລູກ. ມື້ນີ້ກໍພັກຮຽນ ຢຸດ 2 ວັນພຸ້ນນະ. โรงเรียนเขาหยุดทำอะไรลูก? ເອີຍ ຢ່າບິຕິ ເອົາແລ້ວບາດນີ້ ເຕັມໝົດເລີຍຖ້ວຍຂ້ອຍນີ້. หักทำไม? ມັນແນວລຽນຖິ້ມ. ເຈົ້ານີ້ ຍັງມີເສດດິນນີ້. ໂອ້ຍ ບໍ່ທຳ ມາກວນກ່ອນກໍໄປໄດ້ເນາະ ບາດນີ້ເນາະ. ເຈົ້າໂລດ. ເບິ່ງຕິເຂົ້າ ຕິບເຂົ້ານີ້ ນີ້ດິນເຕັມເລີຍນີ້.
นี่แหละ เด็กผู้ชายอะดื้อ
แต่ผู้หญิงไม่ เด็กผู้หญิงล่ะ
เด็กผู้หญิงไม่ค่อยดื้อ
เรียกว่าพ่อไม่รักผม
<laughs> รัก ใครไม่รักลูกล่ะลูก
เอาก็พ่อว่าหนูว่าเด็กผู้ชายดื้อ
เอ้า ก็ดื้อจริงใช่ไหมล่ะ
เนี่ยดื้อจริงด้วย
ยอมรับมา ดื้อจริงเปล่า
ไม่
ฮะ
ไม่
ไม่ดื้อ
ใช่
ไม่ดื้อก็ไม่ดื้อ กิ่งไม้ มันว่าเขากินกิ่งไม้แล้วเด้นี่ ข้อยกินดินแล้วนี่ เจ้าเฮ็ดดินตกใส่ถ้วยข้อย ฮ้อน ฮ้อน สรุปหน้าหนาวบ่นี่ ฮ้อนแฮงเลย แซ่บคักอีหลีพี่น้องเอ้ย ลูกเฮ็ดดินตกใส่เมื่อกี้นี่ ทางนั้น ทางฮัดบัดนี้ ฮัดดิน เอ้า คลิปนี้ก็ขอเพียงแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย จบคลิปก็แค่นี้แหละเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง เมื่อกี้นี่ก็เว้ากับลูก ว่าผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ลูกมากวนเนาะ เขาพักเรียน โรงเรียนก็หยุด 2 วันพุ้น เอ้า ฝากเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจบ่าวเสริฐนำพี่น้อง บ่าวเสริฐก็บ่ฮู้จักสิเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ งานก็เฮ็ดแต่งานพี่น้องเอ้ย เพื่อหยัง กับเฮ็ดกับอยากได้อยากมี ตอนมีงานเฮ็ดก็รีบเฮ็ดพี่น้อง รีบโกยเอาพี่น้อง รีบกอบรีบโกยพี่น้อง บัดเฮาเมือบ้านสบาย เฮามีเงิน เมียบอกว่า เซาซะเฮ็ดคลิปอะ เซาซะ เฮ็ดคลิปมันบ่พอได้ย้อนดอกว่าได้ ทางนี้ก็คิดแล้วคิดอีก ไปถึงปานนี้แล้ว ไปฮอดปานนี้แล้ว ไปจนครึ่งทางแล้ว ยังสิให้กลับคืน มันเป็นไปบ่ได้ดอกพี่น้อง เฮาก็ต้องสู้ต่อไปเนาะพี่น้อง เมียบอกว่า เออ เฮ็ดไปแล้วบ่พอได้ย้อนดอกเอ้ย ว่า เออ ถอยซะว่า ถอยซะ บ่ท้อ สิบ่ถอย สิสู้ต่อไป มีหัวใจบ่ มี สู้ต่อ เนี่ย ในเมื่อเรายังเดินได้ ยังมีแรง สู้ต่อไป เฮาก็ต้องเฮ็ดไปต่อไป โอเคพี่น้อง เป็นกำลังใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณ FC หมดทุกผู้ทุกคนที่เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวเสริฐ ที่กดไลค์หรือว่ากดติดตาม ขอบใจหลายๆ โอเคพี่น้อง